ถ้า you โชคดี you จะซื้อได้ โดยไม่ต้องพ่วงอะไรเลย พอตอนนางบอกว่าชอบเหรอ ถ้าเธอชอบฉันขายให้เธอได้ ฉันก็แบบ อ้าย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> น่ารักไหมอ่ะน้องโรดิโอ ปีกระซึดทาสีส้มแบบปั่นมากเลย แล้วก็น้องเหลืองนะคะ น้องเหลือง ช่วยตั้งชื่อให้น้องลูกเอสหน่อยสิชื่ออะไรเหลืองน่ารักมากเป็นเหลืองแบบรามที่แบบว่าใช้ไปไหนก็คือทุกคนต้องแบบเห็นนะเพราะมันเด่นดังมากที่บ้านแต่ไม่ใส่แบบนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย กรีดเบาๆเป็นปะด้วยว่า ส่วนตัวบอกเพื่อนๆก่อนนะเป็นคนไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องบุญบาปเรื่องอะไรเท่าเรื่องเนี้ยพวกเนี้ยเท่าไหร่แต่ว่าเชื่อในความ พยายามบากบั่นของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีมีโอกาสนะอันนี้เป็นช็อปที่หลายช็อปมากทุกครั้งที่มี opportunity ที่เข้าไปเจอช็อป Rolex ก็คือตอนนี้จะเดินเข้าไปถามนะส่วนมากก็โดนถีบออกมาโดนแบบเดินเข้าไปหน้าร้านปุ๊บเจอยามยามก็จะเอาตีนแบบว่าสองข้างเนี้ยคู่แล้วก็ถีบหนังหน้าออกมาเลยอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะทุกที่ทุกประเทศ เอ็ดไปล่าสุดมาไปประเทศโลกที่3นะครับไปโซเฟียบูลแกเรียมันจะมีช็อป Rolex ช็อปเล็กๆอะไรเงี้ยก็เข้าไปเขาก็ ไม่ขายเขาบอกว่าขาย local สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมครับมันจะมีร้านขายนาฬิกาที่เป็น multi-brand แล้วก็ มี Rolex ด้วยแล้วคือเอสอะโอ้ยแล้วกูจะใส่แว่นทำไมวะอีดอก
FC ตามหามานาฬิกามาต้องหลายเดือน เข้ามา airport แล้วแบบโชคดีได้อ่ะดีใจมาก
แต่ก่อนอะคือไม่ค่อยได้สนใจนาฬิกาก็คือเอสเป็นคนมีนาฬิกานับเรือนได้มีไม่ได้เยอะแต่นาฬิกาที่แบบว่า Street watch หรือว่านาฬิกาที่เป็นแบบว่านาฬิกาเล่นๆอะไร Daniel Wellington มีเยอะมีเยอะเป็น10เรือนอะแต่นาฬิกาที่เป็น Luxury Watch อะมีไม่เยอะเพราะอย่างที่บอกว่าไม่ได้อิน แต่ว่าเพิ่งมาอินเพราะว่าหลังๆเงี้ยคือทำงานเก็บเงินมาเป็นนานแล้วอะเงินเก็บในรูปของเงิน saving ในธนาคารที่เป็นเงินเย็นอะ มันไม่ bring you to anywhere เว้ย เพราะฉะนั้นตั้งแต่ประมาณก่อนโควิดอะเอ็ดเริ่ม ใส่เงินของเอ็ดอะเข้าไปใน Luxury Good เงินของเรามัน multiple ขึ้นไปมากกว่าดอกเบี้ยธนาคารแบบ ไม่รู้กี่เท่ามันโตไปได้เยอะมากจากเงินเก็บของเราอะไรเงี้ย
คือเงินอะ
เพราะฉะนั้นคืออยากจะบอกเลยคือเอ็ดเป็นคนที่เริ่มมาจากศูนย์จริงๆนะจาก0บาทตัวเองไม่มีเลยสักบาทอะไรเงี้ยจริง ๆ เพราะฉะนั้นน่ะ คือเรารู้เลยว่าคนที่เกิดมาในครอบครัวที่แบบมีเงินมีเกาะอยู่บนกองเงินกองทองมี10ล้านแล้ว you จะสร้างอีก20ล้านอะไรเงี้ยมันง่ายมากถ้า you มีเงินในกระเป๋าเยอะๆอ่ะแต่สำหรับคนที่เริ่มมาจากศูนย์เหมือนเอสอะแม่งหูกว่าจะได้ล้านหนึ่งกว่าจะอะไรเงี้ยคือมันยากเราก็แบบแต่ก่อนมีเงินก็เอาไปใส่ธนาคารเอาเงินไปใส่ธนาคารซึ่งเป็นอะไรที่ สำหรับเรานะเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบบ้งอะเพราะว่า อัตราเงินเฟ้ออะแม่งขึ้นสูงมากแล้วแบบดอกเบี้ยก็ไม่มีแล้วรู้สึกว่าบางธนาคารอย่างธนาคารในยุโรปอย่างเงี้ย จะเอาค่า fee ด้วยเวลา you ไปฝากเงินเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเอาค่าธรรมเนียมมึงพักเลยงั้นก็ไม่ต้องไปฝากละเก็บในรูปทรัพย์สินแทนไปเช่าเซฟธนาคารจบพอดีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC หลายคนนะครับที่เป็นแบบ watch expert หรืออะไรเงี้ยที่บางทีเอ็ด consult ไปอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็น่ารักมากก็คือตอบอย่างทันควันเลยเอ็ดบอกว่าพอดีที่สนามบินอย่างเงี้ยที่มันเป็นร้าน multi-brand อย่างเงี้ยถ้าเราเข้าไปจะมีโอกาสได้ไหมครับคือคนส่วนมากที่รู้ๆเขาจะบอกเลยนะว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะที่สนามบินอ่ะมันไม่มี wish list เพราะว่าคนส่วนมากก็ไม่ได้เดินทางแบบบ่อยขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอ็ดก็เลยบอกแล้วเขาจะขายยังไงวะเหมือนเราต้องซื้อเปิดบิลตัวอื่นก่อนไหมถึงจะได้ตัวนึงไปช็อปเนี้ยเราจะทำโปรโมทให้เขานิดนึงนะเพราะเขาก็น่ารักกับเอ็ดมากอะไรเงี้ยเขาจะมีขายพวกจิวเวลรี่มีขายพวกนาฬิกายี่ห้ออื่นมี
ช็อปที่เอ็ด
Rado มี Tissot มี
อุดหนุนนางหน่อยนะครับ อยู่Terminal 1นะครับ Hall B นางจะมีแบบจิวเวลรี่อะไรเงี้ยขายด้วย
Rolex เล็กๆอะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะติดไว้อย่างเดียวเลยว่าexhibition only ก็คือเหมือน ไว้โชว์ไม่ได้ขายอะไรเงี้ย แต่เหมือน วันนั้นน่ะเอ็ดก่อนหน้านั้นน่ะเอ็ดเคยไปถามแล้วครั้งหนึ่งแล้วไปเจอพนักงานที่น่ารักนะครับเอ็ดไปซื้อจิวเวลรี่แล้วจิวเวลรี่ราคาไม่ได้แพงมากเงี้ยเอ็ดก็ซื้อเครื่องประดับแล้วเอ็ดก็บอกว่าพอดี ตอนนั้นมันต้องหลายเดือนแล้วนะหลังวันเกิดเอ็ดอะเอ็ดก็ พอดีอยากซื้อนาฬิกาให้เป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองอะไรเงี้ยคือซื้อได้ไหมของ Rolex ระบุเลยนะว่าของ Rolex เขาบอกว่าแล้วเขาบอกให้ที่เขาขายนะที่สนามบินอ่ะเขาปล่อยได้วันละเรือน2เรือน
ช็อป
เรือนอะไรไม่รู้เพราะว่าบอสของวันนั้นอ่ะจะเป็นคนตัดสินใจแล้วมันจะมีเวลาถ้า you โชคดี you จะซื้อได้ โดยไม่ต้องพ่วงอะไรเลยเข้าไปที่ตัวพนักงานเลยเจอเห็นหน้าพนักงานคนหนึ่งแล้วแบบรู้สึกถูกชะตา
ก็เดินพุ่ง
ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ถามเขาว่าพอดีเนี่ย <coughs> วันเกิดผ่านมาค่อนข้าง 2-3 เดือนแล้วเหมือนกัน อยากซื้อนาฬิกาให้เป็นของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ย แต่อยากได้ของ Rolex เธอมีอะไรที่สามารถขายให้ฉันได้ไหมก็พูดกับเขาตรงๆเลย
เนี่ยตื่นเต้นมากคือเอสเดินทางนะครับแล้วแบบลองมาถามในช็อป Rolex ดูว่ามีอะไรขายให้ได้บ้างนางก็บอกว่าเธออยากได้อันไหนล่ะ เอ็ดก็บอกโอ๊ยดีใจมากเลยอ่ะพี่ตื่นเต้นมากอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะว่านางจะเอาไหนไป offer
เกตนะคือเขาดูตั้งแต่หัวจดเท้าเลยว่า เราแต่งตัวประมาณยังไงวันนั้นเอ็ดไม่ได้แต่งตัวดีมากนะเป็นแต่งตัวเป็นสไตล์แบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นชุดไปสนามบินอะแต่เอ็ดไม่เคยแต่งตัวแบบกางเกงวอร์ม รองเท้าแตะอะไรเงี้ยฉันไม่ทำมันไม่ใช่ way เอ็ดไม่ทำอะไรเงี้ยนางดูหัวจดเท้าแล้วนางดูด้วยว่าเอ็ดใส่นาฬิกาอะไรแล้วนางก็บอกว่า schöne Uhr ก็เหมือนนาฬิกาสวยนี่ของอะไรเอ็ดบอกอ๋อเธอรู้จักนาฬิกา
ของมองบลอง
Rolex ไหมมีนาฬิกา Rolex ไหมเอ็ดบอกอ๋อเอ็ดมีนาฬิกา Rolex อยู่อะไรเงี้ย ก็เลยอยากได้เพิ่มแต่มีไม่เยอะอะไรแบบนั้นก็พูดตรงๆ แล้วเขาถามว่าอยากได้รุ่นอะไรเอ็ดก็บอกอยากได้ Datejust หรือ Oyster จริงๆอ่ะเอ็ดเห็นวันนั้นมันมีที่ตู้อ่ะมันมี Submarine แต่เอ็ดก็ Submarine เขาคงไม่ขายหรอกก็เลยแบบจริงๆน่าจะถามมาปากหนักไปนิดนึงก็ไม่ได้ถามเอ็ดก็ขอลองได้ไหมอะไรเงี้ยนางก็โอเคเอาสิก็เดินไปแล้วนางก็เอามาให้ลองเป็นลอง2เรือนนะครับ เรือนหนึ่งเป็นเรือนOyster Perpetual Datejust ไซส์41สายจะเป็นสาย Jubilee bezel จะเป็น bezel สี steel ปกตินะครับแล้วก็เป็นหน้าดำซึ่ง เอ็ดไม่ได้ชอบหน้าดำแต่ว่าเอ็ดไม่ได้มีนาฬิกาหน้าดำและเอ็ดไม่มีนาฬิกาไซส์41เอ็ดก็เลยว่าพอใส่ดูแล้วเอ็ดก็บอกมัน make difference มันก็ดูคล้ายๆ Submarine อยู่นะอยากได้ sub เพราะไม่มี sub อะไรเงี้ยครั้งที่แล้วนะครับที่ได้มาจากเมืองไทยมันเป็นรุ่น Sea Dweller ก็คือให้แฟนไปเพราะสำหรับเอ็ดมันไม่เหมาะกับเอ็ดมากมันใหญ่มันเกินข้อมันใหญ่เกินไปแล้วมันหนักมากอะไรเงี้ยก็เลยให้แฟนไปแต่แฟนเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่เขาเป็นคนไม่ค่อยได้ใส่นาฬิกาอยู่แล้วก็คือเก็บไว้ invest อะไรเงี้ยก็ได้มาก็ดีใจแต่เอ็ดอะเอ็ดว่า เอ็ดใส่เนี่ย Submarine อะสวยข้อมือเอ็ดนะเอ็ดว่าถ้าเอ็ดมีโอกาสเอ็ดอยากได้อะไรเงี้ยเอ็ดก็เราดูอยู่อาจจะแบบ รอร้านไม่ไหวละจะดู resale ราคาดีๆเพราะตอนนี้นาฬิกาเห็นราคานาฬิกาเมืองไทยนี่ก็คือ ราคาซื้อมือสองราคามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเงี้ยเอ็ดก็อาจจะหา second hand เพราะว่าดู desperate เหลือเกินอีกเรื่องนึงเป็น
อะไรเงี้ย
Wimbledon แต่มันไซส์36ซึ่ง และ36เป็นหน้าเงินซึ่งมี Oyster หน้าเงินอยู่แล้วแล้วมันคล้ายกับ มันคล้ายกับของที่เอสมีอยู่แล้ว แต่เอสชอบวิมเบิลดันมากกว่า เพราะว่ามันเป็นหน้าโรมันสีเขียว แล้วแบบเอสชอบสีเขียวอยู่แล้วนะ คนที่ตามช่องเอสอะไรเงี้ย เอสก็ตัดสินใจ เอสก็เลือกไม่ถูก เอสก็โทรหาเพื่อนถามเพื่อนที่เป็น expert เพื่อนมันบอกว่ามันเป็นนาฬิการุ่นที่ไม่ได้หายากมาก มันเป็นเรือนที่แบบสมัยก่อนเป็นนาฬิการุ่นพ่วงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเขาก็บอกแต่เอามาได้ถ้าได้ราคาชอเก็บไว้ก็ไม่น่าจะขาดทุนเพราะแรกนาฬิกามันขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้าซื้อมา invest ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเงี้ย เอสก็เออเอาไงดีวะ จริงๆ ใจอะชอบวิมเบิลดันมากกว่า แต่ว่า คือเอสไม่มีนาฬิกาไซส์ 41ไงเอสก็เลยแบบเอองั้น go ahead for this one คือเขาจะมีแค่ 2 ตัวนั้นอะแล้วเอสก็เหมือนถามว่าลองเออ ก็เธอว่าไหนดีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าเหมาะกับมือเอสอะ4 30 36วิมเบิลดันสวยกว่า แต่นางบอกว่า you เอาไซส์41ไปดีกว่า หายากมาก เขาบอกไซส์41ตอนนี้หายาก คือคนขายน่ารักมากแล้วเขาบอกเอาไปเหอะแล้ว you บอกฉันว่า you มีสีเงินแล้วอะไซส์36 เพราะฉะนั้นเอาอันนี้ไปเหอะอะไรเงี้ย ซึ่งราคามันต่างกันประมาณไซส์36 มันจะประมาณ750แล้วก็ไซส์41 มันอยู่ที่ 7,550อ่ะไปเปิดเลยอันนี้นะคะ ถุง Rolex เป็นร้าน Dr. Light Dealer นะคะ ที่สนามบินที่แฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งพอตอนนางบอกว่า เธอชอบเหรอ ถ้าเธอชอบฉันขายให้เธอได้ ฉันก็แบบอ้ายบอกฉันโดนถีบมาแบบหลายรอบมากแต่ขอบคุณมากเลยนะ ที่แบบว่า finally offer ให้อันนี้ก็เป็นนาฬิกา Rolex เรือนที่ 2 ของปีคืออยากได้จริงๆสีเขียวอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้แต่ว่าถ้าเซลล์ที่สยามทวิตดูอยู่นะคะ
ของเอ็ดนะ
ก็ เรือนเขียวอะไซส์41อะเอสอยากได้มากเลยนะเอสแต่เอสก็เอาเรือนนี้มาก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมัน desperate จริงๆ ถ้าได้มาเหมือนแบบอารมณ์แบบ ขอเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะ พอซื้อมากลับบ้านมาดูมาใส่แล้วเอสแอบรู้สึกแบบ ไม่น่าเลยว่ะ คือถ้า you ไม่แน่ใจ you ไม่ควรเอามา เอาจริงๆ นี่นะครับ เอ็ดเลือกรุ่นนี้มา มันคือ Rolex Oyster Perpetual Datejust สาย Jubilee แต่ว่าสายนางบอกว่านางตัดให้ไม่ได้ นางตัดไม่เป็น นางให้เอสไปตัดในเมืองก็เดี๋ยวเอสจะเอาไปตัด แต่เรือนนี้ไม่แน่อาจจะเก็บไว้ invest ไม่ใส่ ก็ใส่มาเป็นประมาณ
ดูแมนแมนดี
มันแมนไปปะ <laughs> รู้สึกว่ามันแมนไปเลยอะสายจิวเวลรี่ชอบมากกว่าสายเต้าหู้แต่ก่อนมองดูว่ามันแก่แต่พอ ปัจจุบันพอแก่แล้วก็มองดูว่าสวยอีดอก ให้กล้องมันโฟกัสนิดนึงนี่ ไม่แกะกล่องเลย ประมาณนี้สวยไหม สติกเกอร์ข้างหลังอยู่แต่ว่าตรงเนี้ยเขาแกะออก ไม่เข้าใจว่าจะแกะออกทำไมเพราะว่า เอ็ดอะเป็นคนไม่ชอบให้ตรงเนี้ยมันเป็นรอย scratch ซึ่งนาฬิกาตอนนี้เอ็ดโดนส่งซ่อมอยู่นะครับ Oyster ของเอ็ดมันพังเอ็ดอะปรับไอ้ตรงเนี้ยไม่เป็นปรับหมุนในตรงเกลียวนั้นไม่เป็นแล้ววันนั้นอะเหมือนเราไปดู ช่อง YouTube ช่องคุณเล็กมโนมั้งแล้วเราอาจจะบ้งเราอาจจะดูผิดแล้วก็พยายามไปปรับตามคุณเล็กแล้ว อาจจะดึงไอ้เกลียวตรงเนี้ยอาจจะดึงแรงมันเจ๊งเลยเว้ยเจ๊งแบบ แล้ววันนั้นส่งเข้าศูนย์เสียแบบ เกือบ 30,000 เนาะ 20,000 กว่าอะไรเงี้ยเอ็ดก็เลยแบบ ไม่ปรับแล้วเพราะว่ามันต้องมีการไขลานใช่ไหมซึ่งเอ็ดใช้นาฬิกา Rolex ของเอ็ดมา7 ปีเอ็ดไม่เคยไขลานเลยเว้ยคือแบบเคาะเคาะเคาะแล้วก็ตั้งเวลาไม่เคยเสียไม่เคยมีปัญหาเลยเว้ยพอกระแดะไขลานเท่านั้นแหละเราอาจจะไขผิดหรืออะไรดูผิดหรืออะไรทั้งนี้มันเจ๊งเลยเอ็ดก็เลยแบบต่อไปถ้าได้กลับมาฉันจะไม่ไขแล้วจ้ะเพราะว่า 20,000 กว่านะก็ งงมาก ก็ได้เรือนนี้มานะครับ มีอะไรบ้างปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีกล่องของ Rolex ปกตินะครับแล้วก็มีตัวนี้ซึ่ง ประมาณนี้ ข้างหลังก็จะเป็นมี model number แล้วก็มี serial number นะครับการ์ด Rolex สีเขียวปกติอยู่แล้วแต่ ของเก่าก็เป็นอย่างนี้แล้วก็นี่ Oyster Perpetual Datejust นะครับ ใบคู่มือการใช้งาน Guarantee Manual นี่มี2เล่มแค่นี้เองนะครับ เขียนไปหาเพื่อนที่เขาเป็นแบบ watch expert เขาบอกบ้งมึงซื้อเรือนบ้งมาอีกแล้วก็เอ้าก็คือเราเป็นคนชอบนาฬิกาเรียบๆเราไม่ได้ชอบนาฬิกาที่มัน scream scream เราไม่ได้ชอบหน้าแบบเพชรเราไม่ได้ชอบหน้าที่แบบ หน้าที่นิยมกันเราก็ชอบแต่ว่าอย่างไอ้ Tiffany Blue ที่มันราคามันเกินล้านไปแบบ800,000เราว่ามันไม่ make sense อะไซส์36อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ มาเล่นรุ่นที่เป็นอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ไม่งอหรอกเพราะว่าพูดตรงๆก็คือเงินไม่ถึงมันเอ็ดว่ามันเกินไปสำหรับคุณภาพที่ คือช็อปเขาตีไว้ที่ราคาหน้าช็อปอะมัน200,000กว่าแล้วแบบราคา resale มัน800,000ในการ resale มันล้านหนึ่งเอ็ดว่ามัน over ไปนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าแบบ 2-3 แสนแล้วบวกไปสัก200,000อะไรเงี้ยยังพอน่าเล่นอยู่ก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบถ้าไม่ได้สับสีดำอาจจะไปดูมือสองเพราะตอนนี้เห็นราคามือสองที่เมืองไทยก็นาฬิกาตอนนี้ราคานาฬิกาเมืองไทยค่อนข้างดีนาฬิกามันตกอะตลาดนาฬิกาเอ็ดว่า ก็เป็น good idea นะที่สำหรับคนที่แบบ craving for the watch อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปง้อร้านเยอะลองดูตลาดมือสองดูนะเห็นราคาแบบดีราคาตกลงมาเยอะเหมือนกันนะก็ลองไปดูใครอยากได้อะไรก็ ถ้าใครแบบมีโอกาสบินไหนก็แล้วแต่ในโลกนี้นะเพิ่งรู้ว่าแบบ ที่สนามบินเขาปล่อยได้เลย you ก็ลองเข้าไปถามอะถ้า you มีเวลาเนาะไม่เสียหายอะไรก็หวังว่าคอนเทนต์นี้นะครับจะให้ประโยชน์และความบันเทิงกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปตาม IG ด้วยแล้วก็ใครที่มีผลิตภัณฑ์หรือว่าทำธุรกิจอะไรและอยากให้เอ็ดรีวิวติดต่อมาได้เสมอนะช่วงนี้คือ spend เงินเยอะมากอะ FC ช่วยแม่ทำงานหากินหน่อยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย